ค่ะ
มาก ไปเจอ2 วันไม่ได้ถ่ายรูปกับน้องเลย
รอ
วันที่ไปแจกน้ำส้มหนูจะถ่าย
ก็ไม่ได้ยุ่งยุ่งอะเนาะคนมันเยอะ
ใช่คนเยอะมากเลยเนาะ ผมถ่ายคนดูบ้านบานเลยเนาะเดี๋ยว
เกรงใจหนูด้วย ยืนถ่าย ไม่ได้กลับก็ยืนดูหนูแล้วว่าเดี๋ยววันนี้มานี้อาจจะโล่งๆหน่อย
เดี๋ยวถ่ายโปรไฟล์เนี่ยเพื่อเนี่ยจะได้นั่น วันนี้ร้องเต็มๆนะจ๊ะหนูจ๋าวันนี้สดๆเลย
อ่ะ เขาต้องสวัสดีค่ะ
โอ้พี่บุญส่ง
นี่
โอ้
เสื้อ FC นี่เสื้อ FC มาแล้วค่ะ
อาหารตลอดเลยนะอาหารตลอดเลย
เอ้ยไม่ให้จับด้วย
พี่บุญส่งนี่พี่บุญส่งเนี่ย
ห่วงพ่อเหรอหรือห่วงย่า
ใส่เนี่ย
นะมันถ้ามันมีข้างหน้าก็ดีนะพูดถึง
โอ้ไม่มีมีไหมเนี่ยมีไหมเนี่ยผมจะซื้อบ้างสิ
มีค่ะมีค่ะ
โอ้โหคุณย่ามาใช่ไหมเดี๋ยวซื้อเลยนะคุณย่านะเดี๋ยวซื้อเลย
เป็น FC ด้วย
ไม่รู้ว่าเอามา โอ้โห
โปรโมเตอร์อีกต่างหาก
โอ้โห
เยี่ยม
นายพี่บุญส่งเป็นแบบไหนในแบบไหนถ่ายหลังหน่อย
เป็นแบบ เลยนะ
โอ้โหในแบบในแบบในแบบโอ้ในแบบโอ้ ตอนนี้คุณย่ามีตอนนี้คุณย่ามีมาขายที่นี่ใช่ไหม
ค่ะคุณนิว
คุณย่ามีขายใช่ไหมเอามา
คุณนิวอ่ะคุณโทรศัพท์อยู่โทษ
นี่เอามาขายใช่ไหมวันนี้เอามาเลยเดี๋ยวซื้อเดี๋ยวซื้อมาเลย
เอามาย่ามาติดออกมาด้วยติดออกมา ไซส์อะไรเอ่ยนะย่า
XL XL
XL นั่นนะ
เท่าไหร่ครับ300เนาะ300นะคุณย่านะ
ค่ะ
ซื้อซื้อซื้อเราเป็นแฟนคลับอยู่แล้วเราซื้อ
ห่อหมก
300 300ซื้อเลย พี่บุญทรงจัดการผมหน่อย เสื้อจัดการหน่อยแล้วจัดการหน่อยแล้ว จัดการเสื้อแล้ว
รูปหนึ่งได้ไหมคะเอาคุณพ่อเข้ามาก่อน
คุณพ่อมาคุณพ่อคุณพ่อมา ตรงนี้ก็ได้คุณพ่อมาแล้วตรงนี้
อ่
มาคุณพ่อมาคุณพ่อมา
หนึ่งสอง
มาแล้วมาแล้วซื้อเสื้อผ้าแล้ว
ขออนุญาตนะคะ
ลายเซ็นไม่มีนะ
หนึ่งสองสาม หัวใจอีกหน่อยนึง
รัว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 หัวใจรัวรัว
หนึ่งสองสาม
โอเคขอบคุณมาก
ขอบคุณ
มาแล้ว นะครับไหนเสื้อมาเดี๋ยวให้ถ่ายภาพกับน้องต้นข้าวหน่อย เสื้อ
แป๊บนึงเดี๋ยว
แม่พี่บุญส่งนี่เดี๋ยววันนี้ถ่ายให้หน่อยนะพี่บุญส่ง FC ตัวยงเลยซื้อของให้กินทุกวันเลย รับรองอ้วนอ้วนรับรองอ้วนเลยรับรองอ้วนเลยรับรองอ้วน รับรองอ้วนเลยโอ้โห FC ตัวยงพี่บุญส่งสู้สู้
โอเค เยี่ยม พรุ่งนี้เจอกันอ่างทอง
วันนี้เจอกันอ่างทองนะอ่างทองเจอกันอ่างทอง
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่นกก็ไม่ว่าง
เดี๋ยวไม่พกไป
ไม่เจอผมเหรอไม่เจอผมเหรอ
เจอแม่หอมมากจ้า
เจอกันอ่างทองอ่างทองเนาะพรุ่งนี้เจอกันอ่างทองพี่ประสงค์ก็ส่งมากำลังใจได้นะ
พรุ่งนี้อ่างทองเลย
จ้า
ได้พังตูเมื่อไหร่
อากงกับแม่เพลงฝาก
มางานไม่ทันนะคะ FC จ้ะเพราะว่า
พันตู่18ใช่ไหมคะ
พังตู่18จ้าเล่นก่อนลำไยเนาะปะทะพี่ลำไยแล้วตอนนี้
ถ่ายได้ค่ะถ่ายได้ค่ะถ่ายได้ค่ะ
นี่
XL XL
วันนี้แต่งตัวสวยมากเลยวันนี้แต่งตัวสวยน่ารัก
เอาไซส์ไหน XXL หรือ
XL XL
นี่ XL ขนาดนี้
นั่นเนี่ยแบบพี่นี่แหละ
XL
อ้าว
ไม่ใช่แปด
พี่ต้นปลาทูถ่ายผมหน่อยเดี๋ยวจะให้ต้นข้าวผมซื้อเสื้อต้นข้าวเดี๋ยวถ่ายผมหน่อยนะครับนิ่งนะตอนนี้
ถ่ายอันไหนอะ
เนี่ยอันนี้ รับมอบจ้า
อ๋อจ้า อ่ะเดี๋ยว ก็คือถ้า
ร้อยให้300เลย
ไม่อันนี้มันอัดวิดีโออยู่ไหม
ได้ถ่ายได้เลย
อ๋อถ่ายได้เลย
วันนี้ลูกสาวต้องรางวัลหน้าเวทีนะ ลูกสาวต้องรางวัลหน้าเวทีนะวันนี้ต้องมีรางวัลนะ มามอบนะ
น่ารักมากเลย
ตังค์หมดแล้วอ่ะ ตังค์มา500หมดแล้วอ่ะ
ใช่เมื่อวานเนี่ยเราเนี่ย
อ้าวลูกพี่
เราเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย
ถ่ายนี่ ถ่ายสิ
สวัสดีค่ะ
ถ่ายตอนนี้เลยเดี๋ยวเขากลับมันไม่ถ่าย ตังค์หมดแล้วอ่ะ
จะถามยังไงดีพี่เสื้อแดงเป็นพี่เลี้ยงหรือเป็นยังไง FC ถามมาเยอะเลย
พี่เลี้ยงพี่แดงพี่โตทูพี่แดงคือ
เปลี่ยนใหม่
ผมแดงพี่ปลาทูพี่ปลาทู
ค่ะเป็นคนดูแลน้องค่ะบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
FC จะได้รู้ครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
พี่ปลาทูน่ารักมากเลยอ่ะตอนเนี้ย พี่ปลาทูพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
คุณแม่น้องนะคะแต่มีคนบอกว่าหน้าเราเหมือนกัน
เขามีแต่คุณย่าอยู่คุณย่าคนเดียว
มีชื่อไหมครับเรียกชื่อถูกไหมครับ
ชื่อปลาทูค่ะปลาทูค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เลี้ยงของน้องต้นข้าวนะทุกคน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คลายความ
ใช่
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ผมก็ตื่นเต้น
ไม่ได้ร้องเพลง
ไม่เป็นไรครั้งแรกนะที่ได้คุยกับน้องของอะไรแบบนี้ ไม่กล้าคุย
แป๊บนะคะหนึ่งสอง
มาหลายช่อง
กล้องนี้บ้างขอกล้องนี้หน่อย
โอ้พี่บุญส่งอีกแล้ว ซุปตามาอีกคนแล้วซุปตา ซุปตาไทยแลนด์มาอีกคนแล้ว วันนี้ให้แสนแสนวิวนะวันนี้แสนแสนวิว วันนี้แสดงสดวันนี้ร้องสักกี่เพลงนะเนี่ยเนี้ย
หมดแล้วมังคุดอ่ะ
ชอบไหม เลย
ซื้อเสื้อยังซื้อเสื้อน้องยัง
ชอบมากกว่า
ยังเลยเหรอ พรุ่งนี้ได้ใส่เสื้อน้องต้นข้าวไปดูนะ
ทุเรียนกินนี่ ไว้แอบมาให้ ไม่ได้
แต่ทุเรียนกินไม่ได้ค่ะเดี๋ยว ไอ
อ๋อใช่ใช่ร้อนในร้อนในร้อนใน
ว่าหนู วัน
นั้นกินปุ๊บขึ้นเวทีปั๊บโอ้โหเสียง
ที่นู่นใช่ไหม ที่วัดไอ้ที่ศาลนู่น
ที่ศาลใช่
ก็นั่นน่ะที่ให้ปั๊บกินเลยจำได้ไหม
นั่นแหละ
ขึ้นไปเสียงแห้งเลย
และกินเป๊ปซี่อีก
ดูหนู
เลย
ย่าก็บอกว่าย่าก็บ่นเขาเนี่ยบอกเลยอย่ากินเยอะพี่มาดูก็แบบ
หิวดีตอนนั้นน่าไป
ไม่อยากกิน
อยากกินอยากกินอยากกินทุเรียน
พุดกินได้ พุดเย็น
โอ้แต่วันนั้นที่ดอนเจดีย์ร้องเพราะมากเลยนะแบบโอ้โหคนดูเป็นล้านเลย
ดอนเจดีย์เหรอคะ
ใช่ดอนเจดีย์เพลงอะไรนะเจโคตรเจดีย์เจทนโอ้โหดูเป็นล้านตั้ง1.5 ล้าน โอ้โหร้องโอ้โหแบบโดนใจมากเลยอ่ะเนาะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะดูกันเยอะ
แต่เมื่อคืนเพราะว่า
นะ
เมื่อคืน
เมื่อคืนจะพูดเมื่อคืนจะพูดเมื่อคืน จะพูดเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนจะพูดอย่าพูด เมื่อคืนพี่บอกพี่ส่งจะพูด อย่าพูดเรื่องเมื่อคืนนี้
อะไร
อย่าพูดถึงเรื่องเมื่อคืนนี้
แม่ก้อยพี่แนนแม่ก้อยแนน
ทำไมเพื่อลืม ฮะ
กระซิบได้
อ๋อไม่ใช่ ที่นู้นออกรายการที่ประกวดใจสารภาพ
อ๋อโอเค
ไอ้นั่นไม่มีปัญหาเขาต้นข้าวมันในนั้นแล้วนี่ ไม่ใช่ที่นู่นไอ้นู่น พูด มัน
ตอนนี้บรรยากาศหลังเวทีนะเดี๋ยวขึ้นเวทีแล้วเนี่ย วันนี้สดใสน่ารักมากในชุดใหม่นะชุดใหม่ในวันนี้น้องแต่งตัวน่ารักไม่เคยไม่มีโป๊รับรองเด็กคนนี้ แต่งตัวเรียบร้อยทุกชุด ทุกชุดเลยครับตอนนี้ ทุกชุดเลยตอนนี้นะ แป๊บเดียวดู400คนแล้วครับผมขอบคุณนะครับที่เข้ามาดู400คนนะครับผม
ได้ไหมได้แล้ว
ดูแล้วแชร์ด้วยนะครับแชร์ด้วยแชร์ด้วยนะเดี๋ยวดูแต่ทอดสดเลยครับผมยาวๆยาวๆครับ ยาวๆยาวๆนี่ พี่ปลาทูสวยงามมากเลยคนนี้พี่ปลาทูนะครับนี่พี่เลี้ยงของต้นข้าวนะครับเนี่ย ยังมาทันขึ้นก็นะ มาดูกดไลค์กดแชร์เลยครับผม
ถ่ายรูปตอนนี้ได้นะคะ
ถ่ายรูปได้นะถ่ายรูปได้เลยพี่ป๊อกครับพี่ป๊อกถ่ายแล้วพี่ป๊อก มาแล้วพี่เอาถ่ายแล้วพี่บายบายถ่ายเลย
พี่น้องชาวอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีที่เคารพรักครับ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับพี่ป๊อกไม่ถ่ายพี่ป๊อกถ่ายเลย
ฉลองวัดประจำปี
ถ่ายเลยถ่ายเลย
ของวัด
ไม่ใช่แล้วเหรอให้น้องถ่ายให้น้องทันที
วัดตะนอยจังหวัดราชบุรีนะครับซึ่งวันนี้กราบขอบพระคุณ
วันนี้ได้ซื้อเสื้อผ้าเนาะได้ซื้อเสื้อน้อง FC ของน้องต้นข้าวแล้วครับสวยงามมากเลยครับผม ตอนนี้มีขายนะครับคุณย่าขายอยู่ 299 ครับ
จัดคอนเสิร์ตนะครับ
ซื้อได้เลยนะครับ
แล้วก็ใน
ด้านหลังครูนิวนะครับผมวันนี้เต็มที่กับการแสดงสดของศรสุพรรณโชว์นะครับผม
กับทางด้านพี่น้องทุกท่านนะครับ
เดี๋ยว นก
น้องต้นข้าวนะครับ
อ๋อได้แล้วเหรอ
ไปได้เวลาแล้วเราไปเลยครับผมมาถ่ายด้านนี้แล้วกันนะครับผม
ซุปเปอร์วาเลนไทน์พร้อมด้วยกับทีมงานของสอสุพรรณโชว์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วตามไปครับผม
และที่สำคัญครับค่ำคืนนี้พบกันแน่นอนนะครับกับทีมงานของโจ๊กเกอร์แฟมิลี่พี่บอลนะครับพี่ตั๊กพี่กระรอกนะครับน้องหมิวสุรตาแล้วก็พี่หลุยเชิญยิ้มนะพร้อมกับคณะทีมงานนะครับหลายๆสิบชีวิตเลยทีเดียว
เดี๋ยวเรามาขาย
ที่จะมามอบความสุขกันในค่ำคืนนี้ก็ขออนุญาตนะครับใช้เสียงนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับจับจองเป็นเจ้าของที่นั่งกันได้แล้วก็ขอต้อนรับนะครับสำหรับทางด้านแฟนคลับทุกท่านนะฮะที่เดินทางกันมาร่วมสนุกกันนะครับค่ำคืนนี้อดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับทางด้านผลงานการแสดงในวิธีนะฮะกับพวกเราศรสุพรรณโชว์นะครับก็วันนี้เรามามอบความสุขกันนะครับในสไตล์ของรำวงประยุกต์รำวงชาวบ้านนะฮะก็ขออนุญาตใช้เสียงนี้อีกหนึ่งครั้งต้อนรับกับบรรดาท่านแขกผู้มีเกียรติตลอดจนบรรดามิตรรักนักรำแล้วก็แฟนคลับนะครับของทางด้านศิลปินนะฮะทุกๆท่านเลยทีเดียวนะฮะก็จับจองเป็นเจ้าของที่นั่งกันได้เลยทีเดียวนะครับ
ด้านไหนเนี่ยไปถ่ายด้านนี้มาด้านนี้นะ มาถ่ายด้านนี้นะ ผมมาถูด้านนี้นะครับผม ฝนไปปล่อยนะฝนไปปล่อยนะครับตอนนี้ไม่เป็นไรครับฝนไปปล่อยนิดๆหน่อยๆนะ
ขอบคุณในส่วนของร้านค้าร้านขายนะครับทุกๆร้านเลยทีเดียวนะครับวันนี้นะฮะ ของกิน